ท่านผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ คือวันนี้เรามาที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็พี่บีเนาะเป็นแขกพิธีกรรับเชิญนะคะ ก็จะมารีวิวบ้านสวยๆกับท่านผู้ชมได้รับชม แต่การตัดสินใจในการเลือกช่างนะคะ ต้องพี่ๆเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ เพราะว่าหลังนี้ก็สร้างพี่บีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วช่างเขาแบบเป็นไงบ้างผลงานที่แบบพี่เข้ามาดูหน้างาน คือทำงานดีเก็บงานดีไหมคะ
ดีค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมบ้านสวยๆที่จังหวัดอะไรนะคะ แขกพิธีกรรับเชิญเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
พี่บีวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อำเภอเมืองชัยนาทค่ะ
อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ สวยๆแบบนี้เป็นบ้านสไตล์ปั้นหยาเป็นบ้านของพี่บีเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ใจดีให้บูมเอ๋รีวิวบ้านถ่ายเพื่อเป็นแบบไอเดียด้วยนะคะสำหรับหลังนี้เป็นทรงปั้นหยามีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ค่ะ หน้ากว้าง 11 ค่ะ ลึก 11 ค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็ 120 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ครัว แล้วก็ 1 ระเบียงค่ะ
ค่ะหนูสอบถามหน่อยที่ดินตรงนี้ค่ะ พี่ตอกเข็มด้วยไหมคะ
ต่อค่ะ
แล้วอิฐที่ใช้เป็นอิฐอะไรคะ
อิฐแดงค่ะ
อิฐแดงใช่ไหมคะงบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ 1,200,000 บาทค่ะ
โหแล้วถอดมาเป็นตารางเมตรนี่อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้นะแต่จะถอนให้ฟังนะก็คือ1,200,000 บาทนะคะ121 ตารางเมตรถอดมาแล้วก็อยู่ที่ประมาณ10,000ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชม พี่บีคะสอบถามหน่อยค่ะ อย่างโทนสีเนี่ยค่ะ ใครเป็นคนออกไอเดียแล้วคนออกโทนสีคะ
เป็นคนคิดเองค่ะ
คิดเองทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วระยะการก่อสร้างนี่คือนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
แล้วหนูสอบถามหน่อยช่างเนี่ยเขามีการรับประกันงานยังไงให้พี่บ้าง
มีค่ะเขามีสัญญาให้เซ็นนะคะ
แล้วเบิกจ่ายกี่งวดคะ
เบิกจ่ายประมาณ 5 งวดค่ะ
5 งวด
ค่ะ
นะคะ แล้วเรื่องแบบล่ะคะ หลังใหญ่ๆอย่างนี้ เรื่องการออกแบบ ใครเป็นคนพี่ต้องเสียค่าวิศวะอะไรไหมคะ
เสียค่ะ
ใครเป็นคนออกคะ
ช่างค่ะ
อ๋อช่างออกให้หมดเลยในราคาจบที่1,200,000
ใช่ค่ะ
บาท
ค่าออกแบบนี้เราจ่ายต่างหาก 3,500 บาทค่ะ
อ๋อค่าแบบบ้านแยกต่างหาก
มาจำใช่ค่ะ มาจำเขาไว้ก่อน
ค่ะสำหรับระเบียงบ้านนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครเป็นคนออกเรื่องกระเบื้องคะเรื่องโทนสีของกระเบื้อง
คิดเองค่ะ
พี่บีคิดเอง
ใช่ค่ะ
แล้วที่นั่งอะคะ
คิดเองหมดเลยค่ะ
คิดเองหมดเลยนะคะ แล้วเป็นไงบ้างผลงานช่างเป็นที่น่าประทับใจขนาดไหนคะ
ใช่ค่ะ ดีค่ะ
ดีใช่ไหมคะท่านผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคือวันนี้เรามาที่จังหวัดชัยนาทนะคะก็พี่บีเนาะเป็นแขกพิธีกรรับเชิญนะคะก็จะมารีวิวบ้านสวยๆกับท่านผู้ชมได้รับชมแต่การตัดสินใจในการเลือกช่างนะคะต้องพี่ๆเป็นคนตัดสินใจเองนะคะเพราะว่าหลังนี้ก็สร้างพี่บีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วช่างเขาแบบเป็นไงบ้างผลงานที่แบบพี่เข้ามาดูหน้างานคือทำงานดีเก็บงานดีไหมคะ
ดีค่ะ ทำงานดีเก็บงานดีหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วทางด้านนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นหินจิ๊กซอว์อะค่ะ
อันนี้พี่บีก็เลือกเอง
ใช่ค่ะ
มีส่วนต่างอะไรไหมคะ
มีค่ะ ช่างเขาจะออกให้ครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อแต่ตามแบบคือไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่มาเพิ่มทางหาก
ใช่ค่ะ
แล้วงานบัวล่ะคะมีเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
งานบัวมีเพิ่มค่ะ ช่างเขาจะมีกำหนดมา
อ๋อให้เราแล้วส่วนต่างเราก็เป็นคนเพิ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างงานประตูหน้าต่างเนี่ยช่างให้เป็นอะไรคะ สั่งตัดหรือว่าสำเร็จคะ
สั่งตัดค่ะ
เป็นงานสั่งตัดทั้งหมดเลยนะคะพี่พาหนูชมด้านในได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมพามาชมนะราคาตารางเมตรละ 10,000 บาทรวมค่าของค่าแรงรวมเข็มรวมอิฐแดงหลังคานี่เป็นอะไรนะคะ
กระเบื้องค่ะ
เป็นกระเบื้อง พอเข้ามาด้านในแล้วท่านผู้ชมคะเราจะมาเห็นนะคะห้องโถงโล่งๆเลยคือจัดสรรได้ดีแล้วสวยลงตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นฝ้าหลุม2 step ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีซ่อนไฟไหมคะ
อะไรนะคะ
ฝ้าหลุมซ่อนไฟไหมคะหรือว่า
ซ่อนค่ะ
ซ่อนไฟนะคะแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมพี่เขายังไม่ได้เอาไฟเข้าก็เลยไม่เห็นความสวยงามนะคะแล้วก็จะมีโคมทั้งสองดวงนี้ก็คือรวมในราคานี้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
รวมในล้านสอง
ค่ะ
เข้ามาท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นกระเบื้องพื้นด้วยอย่างกระเบื้องเนี่ยค่ะใครเป็นคนออกไอเดียในการออกแบบคะเลือกลายอะค่ะ
เลือกเองค่ะ
เลือกเองด้วยนะคะซึ่งเข้ามากๆเลยมีบัวล่างให้ทั้งหมดเลยแล้วหนูถามหน่อยพี่บีได้ไอเดียในการออกแบบบ้านมาจากที่ไหนคะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่บีมีบ้านแล้วไหมคะ
Search ค่ะ search ใน TikTok บ้าง Google บ้างอะค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงสร้างหลังนี้ขึ้นมาคะ มีแบบเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างหลังนี้ขึ้นมาคะทำไว้ให้ลูก
ลูกอะค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมคือคำนี้คำเดียวแล้วจบเลยนะคะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะทำอะไรให้ลูกก็เขาเรียกว่าสร้างให้เขาไว้ก่อนเผื่อเขาโตใช่ไหมคะมาค่ะพี่บีพาชมห้องไหนกันก่อนดีคะ
ห้องนอนค่ะ
เชิญเลยค่ะห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใครคะ
ห้องนอนเราเองค่ะ
ห้องนอนพี่บีเองนะคะก็คือเข้ามาท่านผู้ชมคือห้องนอนใหญ่มากมีหน้าต่าง2บานและสี
ค่ะ
เป็นทูโทนด้วย นะคะในการเลือกสีอย่างเงี้ย พี่เลือกสีให้เข้ากับโฉลกเราหรือความชอบของเราค่ะ
ความชอบค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นโซนสองสีอะคะ
แฟนค่ะ เขาชอบเป็นสีแบบเขา search มาเขาชอบ
ชอบนึกว่าแบบคุยกันไม่ลงตัวอีกคนชอบสีนี้อีกคนชอบสีนี้ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมก็กระเบื้องก็จะเป็นลายเดียวกันกับห้องโถงนะคะส่วนปลั๊กใช้งาน
ค่ะ
ช่างให้1 2 2 จุดนะคะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดด้วย ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องน้ำค่ะ
พี่บีพาชมหน่อยค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมพอเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยปูกระเบื้อง60x60มีไฟ1นะคะแล้วก็พวกมี rain shower ด้วยนะคะในการออกเขาเรียกว่าดีไซน์ของห้องน้ำนี่แบบพี่ดูมาจากที่ไหนคะหรือว่าไปซื้อหน้างานแล้วเขามีจับเข้าแบบให้ หรือว่าคิดเองค่ะ
คิดเองค่ะ
คิดเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีช่างให้อะไรบ้างคะในห้องน้ำ
ห้องน้ำอันนี้เราออกเองออกเอง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ช่างให้ค่ะ
ค่ะ
เป็นพวกอันเนี้ยเราออกเองค่ะ
อ๋อก็คืออุปกรณ์ในห้องน้ำเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพี่ออกเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ช่างก็จะให้เป็นพวกกระเบื้องชักโครกให้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพวกก่อเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะช่างค่ะ
ช่างส่วนอ่างพี่ซื้อเอง
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้มารีวิวเจ้าของนะได้รู้ข้อมูลทั้งหมดเลยไม่มีกั๊กเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกเลยค่ะบูมเอ๋เป็นสื่อกลางนะคะในการอยากให้ช่าง ได้เจอเจ้าของบ้านแล้วก็อยากให้เจ้าของบ้านได้เจอช่างที่ดีวันนี้นะคะการตัดสินใจทุกอย่างเลยนะคะที่เรารีวิวกันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะคะในการเลือกช่างเพราะว่าพี่บีนะคะรีวิวผลงานช่างด้วยตัวเองนะคะสำหรับห้องต่อไปค่ะห้องไหนดีคะ
ห้องนอนค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใครคะ
ให้ลูกค่ะ
ให้ลูกนะคะ หนูถามหน่อยได้ไหมคะพี่บีค่ะช่างเขามีแบบว่า limit ให้เราไหมสำหรับบ้านหนึ่งหลังเขาให้กี่สี
มีค่ะ
เขาให้เรากี่สีคะ
ก็ ห้อง ห้องละสีอะค่ะ
ให้ห้องละสี
ใช่ค่ะ
ทั้งหลังนี้ให้กี่สีคะ
ก็หนูก็เลือกมา สามสีอะค่ะ
โอ้สามสีเท่านั้นนะคะนอกจากนี้เรามีการจ่ายส่วนต่างเรื่องสีเบสขึ้นไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีเสียส่วนต่างเลยนะคะนี่มีหน้าต่างบานใหญ่นะคะมีปลั๊กใช้งานให้ทั้งหมด2จุดด้วยกันมีบัวล่างครบๆแบบนี้เลยนะคะเป็นไงบ้างความประทับใจในการสร้างบ้านเสร็จแล้วมีความประทับใจมากขนาดไหนคะ
ค่ะ ประทับใจมากค่ะสวยอยากจะมาอยู่มากเลยค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะก็คือห้องน้ำ
ค่ะห้องน้ำด้านนอกค่ะ
พาชมหน่อยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะห้องนี้ก็ดูหรูดูดุด้วยนะคะก็ปูกระเบื้องเป็นอีกเฉดหนึ่งก็คือไซส์60x60เหมือนกันพี่บีมีอะไรซื้อเพิ่มเติมจากที่ช่างให้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะเหมือนห้องแรกเลยค่ะ
เหมือนห้องแรกทั้งหมดเลยก็คือช่างปูกระเบื้องให้หมด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วการวาง top เบิ้ลมีการเบิ้ลอิฐเงี้ยเรามีเสียส่วนต่างอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะอันนี้ช่างให้
ก็คือตามแบบทั้งหมดเลยนะคะนี่ท่านผู้ชมก็คือตามรายละเอียดตามห้องแรกเลยนะคะไปค่ะอีกหนึ่งห้องที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับในตัวบ้านนะคะก็คือห้องครัว
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ สำหรับงานประตูนี่คือพี่บีไปเลือกเองหรือว่าช่างเขาแบบถ่ายรูปส่งมาให้คะ
ถ่ายรูปส่งมาให้ค่ะ
แล้วเราก็เลือกแล้วพี่บีอยู่ไหนคะเนี่ยได้เข้ามาดูหน้างานบ่อยๆไหม
ก็เข้ามาค่ะ
บ่อยไหมคะอย่างหลังนึงเราเข้ามาดูกี่ครั้งคะ
อืม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่คือแสดงว่าต้องมั่นใจฝีมือช่างท่านนี้มากเลย
<laughs> ใช่ มั่นใจค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับห้องครัวดีกว่าค่ะห้องครัวนี่มีการเสียส่วนต่างอะไรเพิ่มไหมคะจากเคาน์เตอร์ทรง L แล้วก็บานซิงค์ทุกอย่าง
อืม อันนี้ช่าง ไม่มีค่ะห้องเนี้ย
ห้องครัวเราไม่ได้เพิ่มอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะมีไฟด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คืออยู่ในรวมทั้งหมดแล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะมีหน้าต่าง2บานใหญ่ๆแล้วก็ห้องครัวคือใหญ่มากนะคะมีบานซิงค์ให้ครบมีซิงค์ให้ครบรวมถึงไฟนะคะสวยๆโล่งๆโปร่งๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
พี่บีคะอย่างหลังนี้สรุปหน่อยค่ะว่าเราสร้างทั้งหมดไปกี่เดือนคะ ระยะการก่อสร้างอะค่ะ
ประมาณ2 เดือนครึ่งค่ะพี่
อ๋อช่างเขาสร้าง2 เดือนครึ่งเท่านั้นเองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เขาทำงานไวค่ะ
แล้วหนูถามหน่อยถ้าใครสนใจอ่ะสามารถติดต่อช่างได้เบอร์อะไรอะคะ เปิดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะลืมโทรศัพท์มา
ได้ <laughs> ได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้พี่บีก็ไปหยิบโทรศัพท์มาแล้วนะคะหนูขอเบอร์ให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะที่สนใจ
ได้ค่ะ 087-847-1878 ช่างเชค่ะ
ค่ะก็คือพี่บีนะคะเป็นเจ้าของบ้านส่วนเบอร์ที่ให้ไปเป็นช่างเชก็สามารถโทรหาช่างเชได้โดยตรงเลยนะคะหนูขอ วิธีการเลือกช่างหน่อยค่ะสำหรับแบบใครที่เขาดูคลิปอยู่ตอนนี้แล้วเขากำลังเลือกช่างและหาช่างอยู่พี่มีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะถ้าไม่ใช่แบบช่างเชหรือช่างท่านอื่นๆ
เราก็จะ search ดูว่าช่างนี้ประวัติเขาอะมีคนทำกี่คน ผ่านงานมาเยอะไหมแล้วก็สอบถามรายละเอียดเขาว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ไปดูหน้างานไหมคะ
ไปดูค่ะ
แล้วได้คุยกับเจ้าของบ้านไหมคะ
ได้คุยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ได้คำตอบ
นี่เลยได้คำตอบคือบ้านเราเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามเลยใช่ไหมคะอ่ะอย่างนี้เลยค่ะหนูขอแรงบันดาลใจในการแบบเขากำลังสร้างบ้านตอนนี้แรงบันดาลใจหมดละ
ค่ะ ค่ะ
passion หมดละขอแรงบันดาลใจหน่อยค่ะคนที่เขาดูตอนนี้
ถ้าเราทำเพื่อลูก เราก็สร้างเถอะค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ